วันนี้เรามาทำ ผัด เห็ด มาดูกันว่า ทำยังไง ตอนนี้ก็ได้เตรียม กระทะ ตั้งน้ำมันเรียบร้อย นี่ ใส่กระเทียม เอากระเทียมไปเจียวก่อน โยนลงไป นี่ เห็ดเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว เติมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วรอผัดอย่างเดียว เจียมกระเทียมให้มันหอมหอม เจียมกระเทียมให้หอมหอม ให้มันเหลืองสีสวยก่อนนะจ๊ะ ให้มันเหลืองเหลืองก่อน มือค่อยนิ่ง กระเทียมเหลืองได้ที่ละหอมละ เทเห็ดลงไปเลย ง่าย ต้องยุ่งยาก ลนคนคนไป เครื่องปรุงเราใส่ ไปพร้อมกับเห็ดเลยทำแบบง่ายๆอันนี้สไตล์ใครสไตล์มัน ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร ขอให้ออกมาอร่อยเป็นใช้ได้ รอให้มันเดือดเห็ดสุกเราก็ตักออกได้เลย รอให้เห็ดสุกก่อน ทำง่ายๆแต่อร่อย อย่าบอกใครเชียว เห็ดเนี่ยต้องทำให้มันสุกๆก่อนนะทุกคน มันจะได้ ปลอดภัย ตอนนี้ก็เดือดแล้ว กำลัง เดือดแล้ว กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว กลิ่นหอมแล้วนะจ๊ะ จริงๆเราต้องใส่ต้นหอมทีหลังนะ แต่ว่า ไม่มีเวลาเยอะ เลยต้องใส่ไปทีเดียวเลย พร้อมๆกัน ง่ายดี สำหรับคนไม่มีเวลาไม่ต้อง พิธีพิถันอะไรมากมาย เห็นไหมทุกคน จะออกมาประมาณนี้แหละ อันนี้เห็ดสุกแล้วนะ เห็ดสุกแล้ว พร้อมทานแล้วนะ พร้อมทานแล้ว โอเคนะทุกคนแค่นี้